สวัสดีนายท่านทุกท่านนะกล่องกองสวัสดีนายท่านที่ ชาว Genshin Impact มาด้วยนะกล่องกอง ยินดีได้รู้จักนะกล่องกองนี่ Kiyomi เองนะ มาจากช่องคิตเนะจังอินาซึมะนะกล่องกองวันนี้ Kiyomi จะมาปลดความสำเร็จ ของพวกเกี่ยวกับ ความสำเร็จ ของอะไรนะกล่องกองเดี๋ยวขออภัยสักครู่นะกล่องกอง Kiyomi ก็
雨降る風の
ลืมอ่ะ ขออภัยด้วยเปิดตัวมาก็ลืมนิดๆนะ เป็นวีที่นี่ไม่ไหวเลยนะกล่องกองเดี๋ยววันนี้ก็มาปลดล็อกความสำเร็จ มากกว่าความรักแรกพบนิดหน่อยกล่องกองซึ่งเป็นความสำเร็จที่ ได้จากการ กำจัดศัตรู4ตัวด้วยปฏิกิริยา ชาร์จไฟฟ้าภายใน2วินะกล่องกองซึ่งวิธีทำง่ายๆมาก ก็มาแค่ มาดันเช่นนี้เลยกล่องกองซึ่ง Kiyomi มีทำอะไรไว้แล้วกล่องกอง หวังว่านายท่าน จะชอบกันนะกล่องกอง นี่ ดันเจียนของ Kiyomi ทั้งหมด สามารถเข้ามาร่วมเล่นกันได้นะกล่องกอง เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไปกันเลยเดี๋ยว ลืมไปอันนี้โดนปิด <laughs> เดี๋ยวต้องจะไปแก้นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวไม่งั้นมันเขาเรียกว่าสปอยในท่านอ่ะกล่องกอง <laughs> อันนี้นะกล่องกอง เพียงแค่ใช้คาสึหะ ไม่ต้องใช้อะไรเลย ง่ายมาก มอนเตอร์จะมีไฟฟ้า กับน้ำสองตัว สองธาตุนี้นะกล่องกอง เพียงวิธีการง่ายๆ กดเริ่มจากนั้น ดู แค่นี้กล่องกองแล้วก็ อีกรอบนึงอันนี้แค่มีทำไปเรื่อยๆจนกว่าขึ้น สถานะความสำเร็จนะกล่องกอง ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าสถานะขึ้นนะกล่องกอง ทำไปเรื่อยๆกล่องกอง นี่ไงเห็นไหม ขึ้นสถานะความสำเร็จเรียบร้อยออก แน่นอน แน่นอน เอ้ยขออภัยด้วยกอกอง Kiyomi เปิดอันผิดอันนะกอกอง เออ เห็นไหมตรงเนี้ย ขึ้นความสำเร็จเสร็จเรียบร้อย กองกอง20 Primogem แล้วก็ได้นำบัตรฟรีด้วยนะกองกอง แต่ Kiyomi ยังทำอันนี้ไม่ ได้นะกองกองซึ่ง Kiyomi ยัง หาเงื่อนไขอะไรอย่างนี้ไม่ได้อยู่นะฮะ มีเงื่อนไขอะไร Kiyomi ก็มาบอกนะกองกองเพราะตอนนี้ยังติดไอ้นี่อยู่กองกอง ถ้าอย่างนั้น bye bye นะนายท่านทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่นะกองกอง bye bye จ้าเนี่ยกองกอง